อยากถาม
อ่ะแต่ว่ามาดูนี่ดีกว่าไปดูแสงเหนือกันค่ะ คุณผู้ชมไปที่นอร์เวย์กันค่ะ ก็แมนซิตี้
แมนซิตี้เฮ้ยเห็นจริงเหรอ
นี่อันนี้เป็นภาพอันนี้เป็นภาพจากแชมเปี้ยนส์ลีกอินสตาแกรมแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ นี่คือแสงเหนือที่นอร์เวย์เมื่อคืนเป็นอีกคืนหนึ่งค่ะ ที่พายุสุริยะ peak ถึงขีดสุดนะ แล้วก็เนี่ยให้ดูแสงเหนือกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็แต่ว่าในสนามไม่น่าเห็นนะ ในสนามตอน
คุณชอบไหมแสงเหนือเนี่ย
ชอบมากนี่กำลังจะลากคุณอูนไปดูแสงเหนือด้วยกันอยู่เนี่ยปลายปีเนี่ยนอร์เวย์
เหรอ ที่ไหนอ่ะ โอ้โห
ที่โลโฟเทนอุ้ยตายแล้วแอบบอกแผนไปแล้ว
โอ้โห
ไม่รู้เขาจะไปกับดิฉันหรือเปล่านะ คุณก็ standby ไว้หน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าหายกันไปสองคน
ว่าเดือนไหนครับ
นู่นเลยอีกกันอีกนานปลายปี
โอเค
<laughs> อ่ะแต่ว่ามาดูเรื่องของเกมกันค่ะซิตี้เจอผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายนะคะ อย่างที่เรารายงานไป แล้วก็เกมนี้ต้องบอกว่าเออแฟนเรือใบที่บินไปดูแสงเหนือกับซิตี้ไอ้ไปดูฟุตบอลกับแมนซิตี้เนี่ยถึงกับช็อกค่ะ โดน สอง ลูกใน สอง นาทีนะคะ จากนาทีที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ จากคาสเปอร์ฮอกนะ หลังจากนั้นค่ะ ครึ่งหลังมาโดนอีกนะคะ เป็นทาเก้ยิงสุดสวยเลย ให้นำห่างไปถึง สามศูนย์ แบบเหลือเชื่อ โบโดกริมมาคุณผู้ชมนะถึงแม้ว่าซิตี้จะไล่มาเป็น หนึ่งสาม นะคะ จากชากี แต่ว่าพอได้ประตูปุ๊บโรดี้ไปเสียฟาวล์กลางสนาม เป็นใบเหลืองใบที่สอง
อืม
โดนใบแดงค่ะ ก็เลยทำให้เวลาที่เหลือซิตี้ก็ต้องเล่น สิบ คน โอ้โห ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเร่งแล้วอะนะ แพ้โบโดกริมไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ค่ะ มี สิบสาม คะแนนจาก เจ็ด นัดหล่นไปอยู่อันดับ เจ็ด ของตารางนะ ส่วนโบโดกริมนะคะ ตอนนี้ก็สามารถคว้า สาม แต้มแรกได้สำเร็จอยู่อันดับ ยี่สิบเจ็ด ยังมีลุ้นที่จะเข้าเพลย์ออฟอยู่ ส่วนสถิติที่น่าสนใจค่ะ ซิตี้นี่เป็นสโมสรแรกจากอังกฤษนะ ที่แพ้ให้กับสโมสรนอร์เวย์ในรายการเมเจอร์ในระดับยุโรป
อืม
โอ้โห ส่วนหลังเกมเนี่ยเป๊ปก็ต้องบอกเลยว่าเซ็งค่ะ
ข้อความมากระจุยครับวันนี้
เสียใจมากเพราะว่าฟอร์มการเล่นของลูกทีมมันผิดฟอร์มผิดหูผิดตาไปกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแพ้สองเกมติดทั้งในเกมลีก แล้วก็ในทั่วยุโรปด้วย เป๊ปบอกนะคะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันดูกำลังผิดพลาดไปหมด
คนดูผมเช็คผมคิดแล้ว
หนาวใช่ไหม
ว่าเมื่อคืนมันต้องหนาวมาก
หนาวสิ
ณนาทีนี้ลบสี่ครับเมื่อคืนนี้น่าจะมีลบเจ็ดอ่ะ
นอร์เวย์คุณผู้ชม ไม่แต่หนึ่งนี่นะว่าสิ่งที่เป็นปัจจัย ถ้าจะไม่ผิดโบโดกริมเป็นสนามหญ้าแบบไอ้นี่ปะ
น่าจะ mix แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
mix แล้วใช่ไหมเออไม่แน่ใจแต่ถ้าหนาวอะแมนเชสเตอร์ช่วงที่ผ่านมาก็อากาศประมาณนี้
ใช่ ก็ประมาณนี้ใช่ไหมอ่า
ใช่หนาวมากค่ะ ที่ช่วงที่เจอเออ Arctic wave อะ
ใช่ ใช่
นั่นอะลบสี่ลบหกลบหกเลยด้วยซ้ำบางวัน
ที่มันเออ แต่ตอนผมลงมันบวกขึ้นมานิดหน่อย
อืมมันหนาวเหมือนกัน
แต่มันก็หนาวมากครับ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเป๊ปเองก็บอกว่าโอ้โหคือทุกอย่างกำลังผิดพลาดไปหมดในหลาย ๆ อย่างนะเราก็ต้องพยายามเปลี่ยนรายละเอียดพวกนี้ให้ได้ ในรายการนี้มันไม่มีอะไรได้มาง่าย ๆ อยู่แล้ว ในในเกมลีกเนี่ยต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะเรื่องของโมเมนตัมของเกมที่เล่นงานเรานะคะ
แมนยู
แต่สิ่งที่ทำจากนี้ได้ก็คือโฟกัสเนี่ยที่โฟกัสเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปที่เกมถัดไปละแต่ตอนนี้ผู้เล่นก็ขาดหายไปเยอะมาก และสิ่งที่เราต้องรับมือแล้วก็ก้าวข้ามไปให้ได้ก็คือเรื่องของอาการผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่เป๊ปก็ชื่นชมคู่แข่งนะคะ บอกว่าก็เป็นทีมที่ดีนะคะไม่ได้ประมาทเลยนะ และที่สำคัญเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นน่ะนะเพราะว่า หลังจากเสียหลักเกมนี้กลัวมันเสียโมเมนตัมไง
อืม
นะแต่อย่าลืมว่าเกมนี้ไม่มีนักเตะตัวหลักหลายคนนะคะ เซเมนโยก็ไม่ได้ไม่ได้มาด้วยนะส่วนเรื่องใบเหลืองที่สองของโรดรีเนี่ยเป๊ปก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะคะมันดูเบาไปแต่ก็เกิดขึ้นแล้วนั่นแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนจะหันหลังให้เราไปหมดทั้งเรื่องโปรแกรมการแข่งขันที่ไปเยือนซันเดอร์แลนด์ในช่วงปีใหม่ปัญหานักเตะบาดเจ็บซ้ำซากนะคะแล้วก็นูเนสก็มาเป็นหวัดอีกนะมันก็เลยยากมากนะที่จะรักษาความสม่ำเสมอได้ในเกมระดับท็อปแบบนี้
ครับ อืม
ส่วนเออร์ลิงฮาแลนด์เองเนี่ยนะคะก็ บอกประมาณว่าเหมือนเขาก็ ก็ก็รับผิดอะที่ เขายิงไม่ได้มานะ
นี่ฮะ ผมพูดตั้งแต่วันนั้นแล้วครับว่าเขายิงเจ็ดนัดหลังสุดเขายิงได้ลูกเดียว
โอ้แต่เกม เกมแมนยูอะเขาหายไปเลยนะ
เอ่อบอลไม่ถึง
บอลไม่ถึงฮาแลนด์เลยนะ
แต่ไอ้นัดเนี้ยมันมีลูกหนึ่งถ้าไปดูไฮไลท์ได้ซัดซ้ายแบบตวัดยิงอ่ะ
อืม
พอต่อให้คุณเป็นเทพแค่ไหนนะแต่อยู่ในช่วงที่แบบความมั่นใจมันไม่ไม่สูงอ่ะ
ค่ะ อืม
ยิงออกอ่ะ
อืม
และเขาเซ็งเพราะอะไรบ้านเกิดเขา
อืม
มันกลับไปเล่นนอร์เวย์โหส่ายหัวแบบ ตอนโดน มันมีลูกเหนือครับเขาอยู่ดีๆ คุณผู้ชมลองไปดูไฮไลท์ใน ของบีอินก็ได้ เพราะมันจะยาวหน่อยใช่ไหม
อืม
ลูกที่เสียประตูที่สามเสร็จแล้วซิตี้เกือบเสียลูกที่สี่ครับ
ค่ะ
ตลกมากเออร์ลิงฮาแลนด์กลายเป็นเซนเตอร์แบ็ก แล้วก็เช็คล้ำหน้า แล้วก็ทำท่าแบบเช็คล้ำหน้าเอ่อกับลายกองหลัง แต่ว่าปล่อยให้กองหน้าไปยิง ซึ่งคนที่พลาดคือตัวเขา แล้วเขาก็ส่ายหัวใหญ่เลย
อืม
สุดท้ายเอารอด
อืม
โดนริบประตู
ใช่
แต่ว่านั่นแหละครับก็คือแปดเกมที่ผ่านมาเนี่ยเขายิง ไปลูกหนึ่งคือจุดโทษ นัดไบรตัน
อืม
แต่นอกนั้นคือหนึ่งบอลไม่ถึง แล้วก็ช่วงนี้มันก็ขาดความมั่นใจครับ
ใช่
ก็กลายเป็นว่า แมนซิตี้มีช่วงเวลาที่ล้มฟุบบ่อยมากซีซั่นนี้เมื่อกี้ก็ยังคุยก่อนเข้ารายการคุณนิน่าว่าปีนี้
อืม
ถ้าเรามองแบบกว้างๆอ่ะ อาร์เซนอลต้องแชมป์พรีเมียร์ลีก
ใช่ควรจะได้
เพราะว่า มันจะมีสักกี่ครั้งครับคุณลองไปถามเยอร์เกนคล็อปก็ได้ครับคล็อปเนี่ย เจอกับเป๊ปอ่ะ คือจะร้อยคะแนนอ่ะ
อืม
แต่เป๊ปเขายังเก่งกว่าอีกคะแนนสองคะแนนคือเขายอมแพ้ยากมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ปีที่คล็อปทำโหคะแนนขนาดนั้นแล้วไม่ได้แชมป์อ่ะ
ถูกป่ะ
ก็ต้องให้เขาไปเถอะอะอย่างนั้นอ่ะ
เออ คือคือมันได้แต่มองตาแบบปิดๆเพราะว่าโหเรามาเก้าสิบกว่าคะแนน
อืม อืม
แต่มันมีคนสูงกว่าเราแต่ลองคิดดูสิครับในมุมกลับกันอ่ะอาร์เนอร์สล็อตเจอแล้วก็คือแบบอ่ะปีนั้นแมนซิตี้เขาซบใช่ไหมซึ่งปีเนี้ยอาร์เตต้าคือต้องมองอย่างเดียวคือแบบบอกลูกทีม
อืม
สภาพแมนซิตี้
อืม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 
แชมเปี้ยนส์ลีกนี่ไปไปมาๆนี่ไม่แน่นะอ่ะ
ใช่
<laughs> คุณลานเขาบอกอย่าเพิ่งเจิมอย่าเพิ่งเจิมใช่ไหม
อย่าเพิ่งเจออย่าเพิ่งเจอ
ผมพูดเป็นกลางครับคือถ้าแมนซิตี้มีปีหนึ่งที่คุณล้มหมอนนอนเสือสองครั้งแล้วคุณไม่ได้แชมป์เนี่ย
อืม
คุณไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ถูกป่ะมันจะมีความรู้สึกอ่ะอย่างปีเนี้ยผมถามลิเวอร์พูลปีที่แล้วปุ๊บชนะมาปีนี้คุณเห็นแมนซิตี้เสริมเนี้ยคุณก็ต้องคิดแล้วว่าปีนี้มันเอาแน่
จริง อืมอืมอืม
ถูกป่ะ แต่เขาล้มอีก
ใช่
เขาได้ดอนนารุมม่ามาเขายังเป็นแบบนี้
อืม
ถูกไหมฮะ
โอ้ยมีคนสมัครสะเดาะเคราะห์ทีมรักด้วยอ่ะ
เออ เอาแฟนอาร์เซนอล <laughs> หกเท่าไหร่กี่บาทครับทนเดี๋ยวนี้
โอ้แฟนอาร์เซนอล วันนี้ จำไม่ได้สะเดาะเคราะห์ทีมรักเราเท่าไหร่นะสามสิบกว่าบาทปะขอบคุณนะคะอูน่ารักส่งหาให้เลย แฟนอาร์เซนอลมาสมัครแพ็กเกจสะเดาะเคราะห์ทีมรัก
นี่แล้วก็มีเห็นไหม
ขอให้ได้ทั้งสองถ้วย
ที่เมื่อกี้เราพูดถึงทีมเล็กมีคนบอก เอฟ ซี Knowledge
อ๋อ เป็นแฟนนอริชโอเค
คุณโชคมณีชัย
คุณมามาเซนอลขอบคุณนะคะ คุณมาเซนอล
โอ้ขอบคุณมากครับ
นี่สมัครแพ็กเกจเรามา
สมัครแล้วก็ส่ง
ได้ ส่งไอ้นี่มาแชมป์สุดยอด
โลโก้ว่าแชมป์
เอาไปเลยสองแชมป์